บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ตีคนขนให้เขี้ยวเคี้ยวทุกข่าวกับรายการครูต้นคุยข่าวนะครับก็วันนี้ก็อยู่กับเรื่องราวของการพูดคุยกับข่าวสารของสัปดาห์นี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการที่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จ่อเข้าสู่ประเทศไทยในเรื่องราวของอำเภอแม่สอดนะครับจังหวัดตากซึ่งเป็นเรื่องราวที่ติดกับประเทศเมียนมารัฐยะไข่ที่รัฐยะไข่เองนั้นณปัจจุบันนี้ก็ได้มีการปิดล็อกดาวน์ในส่วนของรัฐยะไข่เอาไปแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องราวของการเดินทางของประชากรชาวเมียนมาอย่างเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่องมีคำถามมากมายเกิดขึ้นว่ารัฐบาลสามารถปิดชายแดนได้หรือไม่แต่ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เรายังมีพรมแดนที่เป็นเส้นทางธรรมชาติที่ชาวเมียนมาบางส่วนสามารถลักลอบและหลบหนีเข้าสู่ประเทศไทยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับไปที่ข่าวแรกกันเลยครับกับเรื่องราวของอำเภอแม่สอดโควิดระลอกสองนะครับอาจจะเข้าสู่ประเทศไทยและสามารถแพร่ระบาดได้ด้วยได้ฉะนั้นกาดอย่าตกนะครับท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องราวบรรยากาศของโควิดในรอบที่สองกาดอย่าตกทำอย่างไรด้วยกับเรื่องราวของประชากรชาวเมียนมาที่จะต้องเข้ามาทำมาหากินประกอบอาชีพในประเทศไทยพร้อมทั้งส่งเงินนะแล้วก็ปัจจัยยังชีพกลับไปสู่ประเทศของเขาสิ่งสำคัญนั้นคือการที่กลับส่งกลับไปสู่ประเทศของเขานั้นคือเรื่องราวที่หากว่าเขา อยู่ที่บ้านของตัวเองหรือว่าอยู่ที่ประเทศของตัวเองเขานั้นก็จะไม่มีกินเขานั้นก็จะไม่มีเงินเขานั้นก็ไม่สามารถที่จะหาเลี้ยงปากปากท้องของตัวเองไม่สามารถที่จะหาเลี้ยงครอบครัวของตัวเองได้ด้วยกับความแร้นแค้นและความยากลำบากฉะนั้นแล้วต่อให้เขานั้นถึงแม้ว่าจะลอยข้ามแม่น้ำเมยมาเขาก็ต้องทำถึงแม้ว่าจะเดินผ่านป่าฝ่าดงพงไพรมาเขาก็ต้องทำเพื่อมาประกอบอาชีพในประเทศไทยด้วยกับบางคนนั้นเนี่ยก็เคยทำงานประกอบอาชีพในประเทศไทยอยู่แล้วแต่เมื่อประเทศมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นจึงต้องกระเสือกกระสนและก็ดิ้นรนเพื่อที่จะให้ชีวิตของตัวเองภายใต้ความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ที่ตนเองนั้นต้องรับผิดชอบในครอบครัวของตัวเองนั้นให้อยู่รอดไปได้นั่นเองครับ เอาละมีการโพสต์ Facebook นะครับของหมอธีระนะครับ เหมะจุธาเนี่ยก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่โพสต์ Facebook ตลอดเกี่ยวกับเรื่องราวของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับมีการโพสต์ Facebook ถึงเรื่องราวของอ่าชาวเมียนมาเนี่ยที่จะอพยพเข้ามาสู่ในประเทศไทยที่เดินทางเข้ามาสู่ในประเทศไทยผ่านชายแดนของแม่สอดนะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากทีนี้เนี่ยคุณหมอได้โพสต์เอาไว้นะครับถูเรื่องราวของการที่ มีช่องผ่านพรมแดนที่สะพานมิตรภาพนะครับเกิดขึ้นไทยไทยเมียนมานะครับซึ่งยาวกว่ามีส่วนของ ความยาวของแถวที่จะเข้าสู่ประเทศไทยในส่วนของด่านอำเภอแม่สอดเนี่ยนะครับกว่าหกร้อยกิโลเมตรเลยทีเดียวฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวของการที่จะอพยพเดินทางนะครับเข้ามาทำงานประกอบอาชีพอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรสำหรับเรื่องราวของ ประชากรชาวเมียนมานะครับทีนี้เรื่องราวต่อมาครับกับการโพสต์ เฟซบุ๊ก ของคุณหมอธีรวัฒน์นะครับในสไลด์ต่อมาเรื่องราวตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับว่ามีศูนย์อพยพเนี่ยอยู่บริเวณชายแดนเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเพราะว่าชายแดนอย่างที่ว่ากันเจ้าหน้าที่ของรัฐเองนะครับศูนย์ส่งเสริมสุขภาพเองนะครับก็มีน้อยจึงทำให้คุณหมอแล้วก็พยาบาลที่อยู่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยทำงานอย่างหนักด้วยกับ บางทีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยที่คนเมียนมาเป็นเนี่ยก็ต้องมารักษาในประเทศไทยเพราะว่าเดินทางเข้ามาแล้วถ้าจะให้เขากลับไปโดยไม่ได้กักตัวโดยไม่ได้ดูแลเนี่ยมันก็จะกลายเป็นผิดกฎระเบียบแล้วก็มาตรฐานมาตรการของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในส่วนที่สัญญาบางอย่างตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ามีส่วนที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ไปดูเรื่องราวต่อมาที่อยากจะให้โฟกัสกันนิดหนึ่งนะครับในสไลด์ต่อมาเรื่องราวของการเดินทางมาแล้วเราต้องดูแลเขาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของการที่คนเมียนมาหรือว่าชาวเมียนมาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่า ในประเทศของตัวเองที่มีความแร้นแค้นมากถ้าหากไม่มาทำงานที่ประเทศไทยก็ไม่ได้ฉะนั้นแสดงถึงความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเลยในการที่ชาวเมียนมานั้นเนี่ยจะต้องเดินทางมาประกอบอาชีพในประเทศไทยฉะนั้นแล้วครับสิ่งสำคัญคือถ้าหากรัฐบาลจะต้องปิด ตัวแนวชายแดนเมียนมาจึงทำให้ชาวเมียนมาเนี่ยสามารถเดินทางผ่าน เขตแดนในเส้นทางธรรมชาติได้แล้วผ่านเขตแดนในเส้นทางธรรมชาตินี้เนี่ยจะไม่สามารถตรวจเชื้อไวรัสโควิดได้นี่คือเหตุผลที่รัฐบาลเองเนี่ยอยากจะเปิดนะครับชายแดนเอาไว้เพราะว่าอย่างน้อยชาวเมียนมาบางส่วนยังได้ตรวจในเรื่องของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังได้ตรวจในเรื่องของสุขภาพยังได้ดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องราวของการเข้าประเทศแต่เขตพรมแดนเองก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกันว่ามีบางส่วนเดินทางเข้ามาแล้วก็เล็ดลอดเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งทีนี้ครับในสไลด์สุดท้ายครับในเรื่องราวของการโพสต์ของคุณหมอธีระได้บอกไว้ว่าอย่างไรก็แล้วแต่การที่เราเนี่ยจะจับกุมชาวเมียนมาที่เข้ามาสู่บริเวณชายแดนที่เป็นเส้นทางธรรมชาติเนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องคัดกรองโรคให้ได้เร็วที่สุดโรคเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เราต้องคัดกรองให้ได้เร็วที่สุดฉะนั้นครับไปทำงานอยู่ที่ไหนใครเป็นนายจ้างจับคนที่เป็นแรงงานชาวเมียนมานั้นเนี่ย ตรวจโรคซะตรวจตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซะในฐานะที่เราเป็นนายจ้างเราเองก็ควรรับผิดชอบดูแลเขานะครับในการที่จะมาดูทำงานอยู่กับเราด้วยเช่นเดียวกันทีนี้เราไปดูสิบจังหวัดที่มีการป้องกันและก็มีมาตรการอย่างหนักในเรื่องราวของการเดินทางของชาวเมียนมานั่นก็คือจังหวัดตากจังหวัดตากเองเนี่ยก็คืออยู่ที่อำเภอแม่สอด อำเภอแม่สอดเนี่ยครับก็ติดกับรัฐยะไข่ในประเทศเมียนมาเดี๋ยวเราไปดู PowerPoint สไลด์นะครับในส่วนของเรื่องราวของเมืองซิตเว เมืองซิตเวเองเนี่ยอยู่ที่ประเทศเมียนมานะครับเราจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเอ๊ะทำไมอำเภอแม่สอดเนี่ยมันเดินทางง่ายซะเหลือเกินทำไมเมียชาวเมียนมาเนี่ยถึงเดินทางมาแต่แม่สอดแม่สอดแม่สอดจังหวัดตากจังหวัดตากจังหวัดตากก็ด้วยกับการเดินทางที่มันง่ายและสะดวกและค่อนข้างที่จะรวดเร็วต้องบอกก่อนว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ปัจจุบันนี้เนี่ยอินเดียขึ้นไปอันดับที่สองของโลกนะครับติดมาจากบังกลาเทศบังกลาเทศอยู่ติดกับอินเดียก็มีคนเนี่ยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากทั้งอินเดียที่เป็นอันดับสองของโลกมาสู่บังกลาเทศบังกลาเทศเดินทางเข้าสู่รัฐยะไข่ ทำให้รัฐยะไข่เองณปัจจุบันนี้ปิด ล็อกดาวน์ในรัฐยะไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและมีคนติดในเมืองซิตเวเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับทีนี้เมืองซิตเวเนี่ยก็ต้องเดินทางไปสู่เนปิดอร์ของประเทศเมียนมาเนปิดอร์เสร็จปุ๊บเดินทางเข้าสู่อำเภอแม่สอดของประเทศไทยใช้เวลาโดยประมาณเกือบหนึ่งวัน นั่นคือยี่สิบสองชั่วโมงเร็วที่สุดคือยี่สิบชั่วโมงในการเดินทางท่านผู้ชมครับ นี่คือเรื่องราวของการเดินทางเข้ามาประกอบอาชีพในประเทศไทย จะพูดง่ายๆเลยว่าถ้าเดินทางในครั้งนี้เข้าประเทศไทยไม่มีงานทำก็ตายเอาดาบหน้าเพราะว่าอยู่บ้านมันช่างแร้นแค้นมันช่างอดอยากเสียเหลือเกินมันช่างไม่มีอะไรที่จะเป็นมาตรฐานในการเลี้ยงดูชีวิตครอบครัวของเขาได้เขาจึงต้องเดินทางมาประกอบอาชีพในประเทศไทยและนี่คือเรื่องราวของ จากเมืองซิตเวสู่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งมันใกล้มากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับฉะนั้นครับเราไปดูเรื่องราวของ โรงพยาบาลในอำเภอแม่สอดนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าโรงพยาบาลอำเภอแม่สอดเองเนี่ยมีอยู่ไม่กี่โรงพยาบาลแล้วก็ต้องบอกว่าเป็น โรงพยาบาลตามแนวชายแดนของประเทศและสิ่งที่สำคัญนั้นเนี่ยโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับยังเป็นเรื่องราวของกระบวนการในการที่ทำให้ คนชาวเมียนมาหรือประชาชนชาวเมียนมาเนี่ยหากใครติดโรคก็ต้องได้รับการดูแลภายในโรงพยาบาลเหล่านี้และโรงพยาบาลเหล่านี้เนี่ยก็ขาดซึ่งอุปกรณ์ที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็เรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นชุด พี พี อี นะครับชุดกันฝนเรื่องราวของถุงมือยางที่จะป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ใครพร้อมที่จะช่วยเหลือโรงพยาบาลเหล่านี้ก็สามารถโทรไปได้เลยที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอหรือหากใครเนี่ยนะอยากจะรับทราบข่าวสารของโรงพยาบาลในเรื่องราวของอยากจะส่งหน่วยงานสาธารณสุขเข้าไปช่วยเหลือก็ยินดีด้วยกับบุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาล ระบบทางสาธารณสุขทั้งหมดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องราวของการดูแลเนี่ยมันล่าช้าด้วยเช่นเดียวกันใครมีกำลังอยากจะเสริมทัพเข้าไปเสริมไปได้เลยนะครับที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ เอาละไปที่เรื่องราวของข่าวสารต่อมานะครับในเรื่องราวของโรงพยาบาลสระบุรีโรงพยาบาลสระบุรีเองเนี่ยก็โดนเข้าให้แล้วนะครับกับพวกแวนซัมแวร์แวนซัมแวร์คืออะไรแวนซัมแวร์คือกลุ่มที่ต้องการที่จะเอาข้อมูลในโรงพยาบาลเนี่ยในส่วนของเวชระเบียนของผู้ที่มารักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่ในโรงพยาบาลเอาไปใช้ประโยชน์ โดยที่อาจจะนำไปสมัครใช้บัตร ใช้รหัสบัตรประชาชนของเราไปสมัครบัตร เอ ที เอ็ม ไปสมัครบัตรเครดิตไปเพราะเขารู้ประวัติทั้งหมดด้วยกับเวชระเบียนของโรงพยาบาลโรงพยาบาลเองจะมีเวชระเบียนอยู่และเวชระเบียนเหล่านี้เนี่ยพวกแฮกเกอร์ใช้กระบวนการแวนซัมแวร์เนี่ยเข้าไป account ข้อมูลจนโรงพยาบาลเนี่ยไม่สามารถทำอะไรกับระบบของโรงพยาบาลได้เลยข่าวนี้มันเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลจังหวัดสระบุรีทีนี้มีหน่วยงานป้องกันครับมีคนออกมาเปิดเผยนั่นก็คือผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศกระทรวงสาธารณสุขได้มีการออกมาเปิดเผยครับเกี่ยวข้องกับเรื่องราวนี้ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าแวนซัมแวร์เนี่ยมีมาทุกโรงพยาบาลโดนหมดแต่ไม่เคยโดนหนักสุดเท่ากับโรงพยาบาลสระบุรีโรงพยาบาลสระบุรีโดนถึงขั้นที่ไม่สามารถเข้าไป search ประวัติข้อมูลคนไข้อะไรได้เลยแม้แต่อย่างเดียว จากหลักจากหลักฐานตรงนี้ก็เลยมีการประกาศออกมาจากโรงพยาบาลได้เดินทางไปที่กองปราบปรามเพื่อทำการแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยให้ ได้เอาการกระทำผิดนะครับของผู้กระทำความผิดตรงนี้เนี่ยให้ได้ในได้ให้ไปดำเนินคดีล่าสุดครับ ในส่วนของ ที ซี เอส ดี นะครับ ที ซี เอส ดี นี่ก็เป็นองค์กรที่เกิดขึ้นมาใหม่ในเรื่องของกองบังคับการปราบปราม โรคโลกไซเบอร์นะครับหรือว่าปอท ทีนี้ท่านผู้ชมครับปอทเนี่ยเป็นกองบังคับการอยู่ในสตชหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้นเรียกได้ว่าเป็นตำรวจที่จัดการในเรื่องราวของโลกไซเบอร์พอเป็นกองบังคับการเนี่ยมันไม่สามารถที่จะครอบคลุมดูแลได้ทั้งประเทศทีนี้ใครเนี่ยที่เคยโดนภารกิจแบบนี้เคยโดนแฮ็กข้อมูลแบบนี้เคยโดนอ่าเคยโดนเคยโดนหลอกลวงแบบนี้อารมณ์แบบแฮ็กข้อมูลเข้าไปแล้วนำประวัติของเราไปก่อคดีนำประวัติของเราไปก่ออาชญากรรมนำประวัติของเราไปทำธุรกิจทางการเงินธุรกรรมทางการเงินหากเราโดนที่เชียงใหม่คนจากเชียงใหม่ต้องมาแจ้งความที่กรุงเทพเพราะเป็นแค่กองบังคับการเท่านั้นทีนี้ครับทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติในเรื่องราวในหน้าต่อมาครับจะเป็นเรื่องราวของการขยายกองบังคับการให้ใหญ่ขึ้นกลายเป็นกองบัญชาการ ก็เมื่อเป็นกองบัญชาการในการตรวจสอบข้อมูลเมื่อไหร่แล้วก็โครงสร้างในการบัญชาการสอบสวนก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นในส่วนของกองบัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะตั้งกองบัญชาการขึ้นเท่ากับว่าตำรวจจะต้องเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย อัตรา มีการเพิ่มกองบัญชาการในส่วนของกองที่หนึ่งคือตำรวจนครบาลดูแลพื้นที่กรุงเทพมหานครกองที่สองดูแลภาคกลางภาคตะวันออกราชบุรีเพชรบุรีแล้วก็กาญจนบุรีทีนี้ต่อมากองที่สามครับคือตำรวจสถานีตำรวจภูธรภาคสามแล้วก็ภาคสี่ภาคอีสาน กองที่สี่คือภาคเหนือภูธรภาคห้าแล้วก็ภาคหกกองที่หกกองที่ห้าครับในเรื่องราวของภูธรภาคแปดแล้วก็ภาคเก้าคือภาคใต้ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเรื่องราวของการดูแลปราบปรามในเรื่องราวของคดีทางโลกไซเบอร์ ทีนี้จะขยับจากกองบัญชาการ ขึ้นสู่จะขยับจากกองบังคับการขึ้นสู่กองบัญชาการนะครับฉะนั้นแล้วกองบังคับการจะเล็กกว่ากองบัญชาการกองบังคับการถ้าจะหากจะขยับเป็นกองบัญชาการเมื่อไหร่จะต้องมีหมวดหมู่มีกองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในการดูแลทั้งประเทศทีนี้จะสะดวกมากขึ้นไปสู่กองกองที่เจ็ดกองที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นกองที่วิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉะนั้นแล้วหากใครที่จะเป็นตำรวจสมัครตำรวจข้าราชการตำรวจจะมีการเปิดขึ้นอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย อัตราเข้าไปทำงานในส่วนของกองบัญชาการ การสืบสวนในเรื่องราวของอาชญากรรมในเทคโนโลยีหรือว่าปอทโลกไซเบอร์ก็จะกว้างขวางขึ้นดูแลได้มากขึ้นเหตุเกิดที่เชียงใหม่ไม่ต้องเดินทางมาฟ้องร้องคดีที่กรุงเทพอีกต่อไปนะครับทีนี้ครับมีการเสนอครับสองเรื่องราวของโรงพยาบาลสระบุรีนะครับไปที่เรื่องราวต่อมาครับ มีในส่วนของปอทมีการเสนอว่าให้ติดต่อเจ้าของไวรัสเจรจาในเรื่องราวของรหัสผ่านแล้วก็ระบบต่างๆในการปลดปลดล็อกนะครับทีนี้ถ้าหากติดต่อได้เนี่ยแล้วเขาจะมาหาปอททำพื้ออะไรล่ะครับมันก็ไปติดเขาก็ไปติดต่อตั้งนานแล้วนะครับทีนี้เราจะสร้างใหม่ในระบบใหม่เนี่ยมันก็คงจะทำได้ด้วยกับความยากลำบากในเรื่องราวของข้อมูลข่าวสารนะครับทีนี้โรงพยาบาลสระบุรีทำได้อย่างเดียวเท่านั้นคือเรื่องราวของการที่จะกู้ข้อมูลกลับมาหากสร้างใหม่ก็คงจะใช้เวลาหลายวันกว่าจะค้นกว่าจะรวบรวมข้อมูลเวชระเบียนของผู้ป่วยและผู้ป่วยก็ไม่ได้มีจำนวนน้อยๆอย่างแน่นอนโรงพยาบาลระดับจังหวัดแบบนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของกรณีศึกษาขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับนายแพทย์อนันต์กนกศิลป์เนี่ยก็ได้มีการพูดคุยนะครับในส่วนของ การทำหน้าที่ผู้อำนวยการนะครับศูนย์เทคโนโลยีนะครับสารสนเทศและการสื่อสารในของกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสาธารณสุขเนี่ยต้องมีระบบเหล่านี้เอาไว้เพราะว่าเวชระเบียนของประเทศไทยของเราในเรื่องของผู้ป่วยเนี่ยประวัติเนี่ยมีทั่วประเทศทุกโรงพยาบาลจะต้องมีประวัติเวชระเบียนอยู่ในคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันไม่ได้มีอยู่ในกระดาษที่เขียนแบบสมัยก่อนฉะนั้นตรงนี้จึงมีส่วนที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ เอาละไปสู่เรื่องราวของข่าวสารต่อมานะครับเป็นเรื่องราวของเป็นที่ฮือฮามากกับการสะสมขยะของเหล่าบรรดาเพื่อนบ้านนะครับมีผลกระทบมากมายครับเกี่ยวกับการสะสมขยะส่งกลิ่นเหม็นบ้างแหละมีเรื่องราวของการที่ ทำเพื่อนบ้านเดือดร้อนบ้างแหละมีเยอะแยะมากนะครับเราไปดูผลกระทบหลักๆแล้วก็เป็นผลกระทบที่มีการวิเคราะห์จากนักวิชาการเองและตัวเราเองเนี่ยถ้าหากว่าเป็นเราเป็นเพื่อนบ้านเราสามารถไปรื้อขยะของเขาได้ไหมเนี่ยเอาไปทิ้งทิ้งทิ้งเดี๋ยวฉันเคลียร์ให้เอาไปทิ้งทิ้งให้หมดเลยแบบเนี้ยได้ไหมอย่างไรมันก็มีเรื่องราวของข้อกฎหมายอีกอันนี้นี่เก็บมาเป็นสิบปีนะครับด้วยกับเรื่องราวของการรายงานสถานการณ์ต่างๆในเรื่องราวของการเก็บขยะเอาไว้แบบนี้เนี่ยมีเยอะมีหลายเคส เคสก่อนหน้านั้นก็ลุงนกพิราบที่ได้มีทั้งการเก็บขยะเทศบาลลงไปดูแลเอาใจใส่เคลียร์บ้านให้กับลุงเรียบร้อยนะครับแล้วไปดูปัญหาเพื่อนบ้านที่ได้รับผลกระทบกันบ้างนะครับเพื่อนบ้านส่วนใหญ่มักจะได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องราวของการสะสมขยะแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นนะครับทีนี้เมื่อเป็นขยะแล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงที่ชอบในเรื่องราวของขยะก็จะตามมานั่นคือสุนัขสัตว์มีพิษอย่างงูสัตว์ร้ายต่างๆก็จะตามมาทำมาสู่การส่งเสียงดังรำคาญให้กับชาวบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือเป็นการที่ ให้อาหารนะครับกับนก ต่างๆโดยเฉพาะนกพิราบที่ชอบมากินเศษอาหารเนี่ยก็นกพิราบอย่างที่ว่ากันก็คือเรื่องราวของการที่เป็นการนำไปสู่การเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็จะตามมาด้วยนะครับแล้วจะนำมาสู่ซึ่งการเสี่ยงอันตรายในการเป็นโรคต่างๆผ่านตัวเชื้อโรคจากสัตว์และก็สิ่งสกปรกการส่งกลิ่นเหม็นสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับคือผลกระทบที่เพื่อนบ้านจะได้รับนั่นเองนะครับไปที่เรื่องราวต่อมาจะเห็นได้ชัดว่า บ้านของเจ้าของที่โพสต์นะครับ Facebook จากเหตุการณ์ที่ผ่านมากับบ้านของเพื่อนบ้านที่มีขยะนะครับแล้วเราก็ต้องบอกเลยว่ามีนักวิชาการออกมาแสดงความเห็นที่ไม่อยากให้คนที่โพสต์เนี่ย ไปกระทำอะไรโดยพละการเพราะมันจะนำมาสู่การดำเนินคดีทางกฎหมายแบบภาพดังต่อไปนี้นะครับที่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นในเรื่องราวของการที่อาจจะถูกกระทำความผิดการกระทำความผิดจากเพื่อนบ้านได้ทีนี้เรามีวิธีการหรือว่าคำแนะนำในเรื่องของวิธีการจัดการเพื่อนบ้านที่เป็นปัญหาแบบนี้คือหนึ่งครับไปแจ้งเจ้าของบ้านก่อนว่าคุณพี่ครับคุณพี่เนี่ย ทำขยะเนี่ยส่งกลิ่นเหม็นให้บ้านผมมากเลยสามารถเคลียร์ขยะได้ไหมครับอันนี้พูดบอกกับเจ้าของบ้านหากเจ้าของบ้านเขาเคลียร์ปุ๊บยังไม่ต้องไปโพสต์ถ่ายรูปโพสต์เฟซแบบหืมไหนวันนี้ต้องเอาให้ได้วันนี้ต้องเอาให้ได้แบบนี้ไม่ได้นะครับฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้เนี่ยข้อมูลจะลงไปสู่สื่อโซเชียลมีเดียแล้วถ้าหากเรามีการไปถ่ายในบ้านเขาเขาสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับเราได้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแจ้งความกับเราได้ยังไงกันบ้างนะครับแต่ว่าไปดูข้อสองกันก่อนนะครับข้อสองแจ้งกรรมการหมู่บ้านผู้นำหมู่บ้านหรือประธานหมู่บ้านหมู่บ้านบางหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีประธานชุมชนหัวหน้าหมู่บ้าน นะครับมีประธานรองประธานหัวหน้าไปแจ้งเลยคนในชุมชนพอไปแจ้งปุ๊บเนี่ยเขารู้แล้วดำเนินดำเนินการรับทราบแล้วเขาก็จะมาคุยกับเจ้าของบ้านให้เรานี่เราไม่ต้องปะทะเองเราไม่ต้องไปคุยเองแต่ว่า นี่ประธานชุมชนไปคุยให้นะครับนี่เราไม่ต้องปะทะเองไม่ต้องมีเรื่องกับเพื่อนบ้านเราเองด้วยเพราะว่าเขาอยู่ข้างๆบ้านเราเดี๋ยวจะมีปัญหากันอีกอันทีนี้ส่วนที่สามครับถ้าประธานชุมชนไปคุยแล้วแล้วยังไม่มีการดำเนินการอีกก็ไปแจ้งกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะแบ่งออกเป็นทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพอีกกรุงเทพมหานครก็ไปแจ้งที่เทศกิจได้เลยนะครับเขาก็จะมาจัดการให้ส่วนต่างจังหวัดไปแจ้งที่อบตก่อนอบตยังทำยังไม่มีใครมาจัดการอีกไปแจ้งอบจต่อนะครับอบจไม่มีใครมาจัดการอีกผู้ว่าราชการจังหวัดอ่ะเนี่ยมันจะเป็น step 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 ไปฉะนั้นอย่าไปทำอะไรถ่ายอะไรโดยพละการเด็ดขาดไม่ฉะนั้นจะนำไปสู่การถูกเรียกร้องตามข้อกฎหมายดังต่อไปนี้ เราอาจจะเป็นผู้หนึ่งที่ถูกเพื่อนบ้านของเราที่เราไปลื้อขยะเขาไปเก็บขยะให้เขาโดยหัวใจเราเนี่ยหวังดีไม่อยากให้มันส่งกลิ่นเหม็นแต่เขาสามารถแจ้งความในฐานะที่เราทำลายทรัพย์สินของเขาลักทรัพย์สินของเขาด้วยกับการกระทำความผิดเหล่านี้มีโอกาสที่เราจะจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ติดคุกแถมยังต้องเสียเงินอีกนะครับด้วยกับเรื่องราวตรงนี้ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมระวังกันเอาไว้ไม่ใช่ไปถ่ายรูป ถ่ายคลิปนะครับตั้งใจที่จะประจานเขาอย่างเดียวไม่ได้เช่นเดียวกันในเรื่องของสิทธิเขาก็ยังอยู่ในอาณาเขตของเขาถึงแม้ว่าขยะจะส่งกลิ่นเหม็นสร้างความเดือดร้อนรำคาญแต่มันยังอยู่ในอาณาเขตของเขานะครับยังอยู่ในพื้นที่ของเขาเขาสามารถแจ้งความได้ด้วยว่าเราเนี่ยบุกรุกเข้ามาทำลายทรัพย์สินเขานะครับลักทรัพย์เขาดำเนินคดีกับเขา สร้างความสร้างความไม่พอใจในพื้นที่ของเขาทำให้เขาเนี่ยสามารถแจ้งความจับเราได้ในฐานะที่เราเองเนี่ยก็เป็นผู้หนึ่งที่ แม้ว่าจะเขานั้นจะประพฤติผิด ในเรื่องราวของการที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเราก็ตามแต่เขาก็ยังอยู่ในพื้นที่ของเขาฉะนั้นตรงนี้ท่านผู้ชมก็ต้องระวังด้วยนะครับอย่าให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ซ้ำกันอีกเลยเรื่องราวเหล่านี้มีมาเยอะแยะมากมายกับเรื่องราวของการสะสมขยะเก็บขยะก็ดีอย่าให้เรื่องราวของการประจานนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความแตกแยกให้กับสังคมอีกเลยนะครับไปเรื่องราวของข่าวการเมืองกันบ้างนะครับกับข่าวต่อมาในเรื่องราวของมีการคิดที่จะปิดสวิตช์สวนะครับ ก็คือสมาชิกวุฒิสภาการคิดที่จะปิดสมาชิกสวิตช์สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองวิธีด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับไปที่วิธีแรกกันก่อนนะครับกับปัญหาสวหรือว่าสมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบสวสองร้อยห้าสิบ สมาชิกวุฒิสภา คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นที่สสเนี่ยถ้าหากว่านายกรัฐมนตรีของเราประกาศยุบสภาขึ้นมาคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศยุบสภาขึ้นมาเมื่อไหร่สวยังมีอำนาจอยู่ยังมีบทบาทอยู่นายกรัฐมนตรีมีโอกาสกลับมาเป็นชื่อเดิม คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนเดิมทีนี้เขาก็เลยคิดกันว่าอยากจะให้ปิดสวิตช์สวคืออยากจะให้โละสวออกไปเลยในการเลือกนายกรัฐมนตรีมีแค่สสห้าร้อยเสียงเท่านั้น ถ้ามีแค่สสห้าร้อยเสียงแล้วก็ นายกรัฐมนตรีอาจจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นก็ได้อาจจะเป็นคนอื่นเข้ามาบริหารเปลี่ยนพรรคเปลี่ยนขั้วอำนาจเปลี่ยนแนวคิดนโยบายทางเศรษฐกิจมีโอกาสเปลี่ยนหมดเลยทีนี้เราไปดูกันว่าถ้าหากสวไม่มีอำนาจแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะครับด้วยกับเรื่องราวตรงนี้เนี่ยก็สถานการณ์การเมืองตอนนี้สุ่มเสี่ยงมากกับการประกาศยุบสภาพอประกาศยุบสภาถ้าหากมีสวอยู่แล้วก็ ก็อาจจะไม่ได้ นายกคนใหม่อาจจะได้นายกคนเดิมรัฐบาลเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมก็เลยทำให้การปิดสวิตช์สวเป็นแนวทางหนึ่งที่สสหรือว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายๆคนเสนอขึ้นมาในสภาและให้มีการวิเคราะห์พิจารณาในการ ปิดสวิตช์สวไม่ให้สวนั้นมีส่วนในการเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะมีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่พอเลือกตั้งใหม่ปุ๊บยุบสภายุบสภาปั๊บเลือกตั้งใหม่ปุ๊บเลือกนายกมาได้สสโหวตนายกมีโอกาสเป็นคนใหม่ทีนี้เราไปดูในส่วนของถ้าหากว่าไม่ปิดสวิตช์สวล่ะ พอไม่ปิดสวิตช์สวเรื่องราวก็จะเกิดขึ้นก็เหมือนกันครับยุบสภาเลือกตั้งใหม่โหวตนายกเอาสวเข้ามานายกเป็นนายกคนเดิมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแบบนี้หรือเปล่าด้วยกับสวเนี่ยเรื่องราวเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากการแต่งตั้งมันไม่ได้มาจากการ เสนอชื่อจากในส่วนต่างๆแต่งตั้งโดยใครก็แต่งตั้งโดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นแหละนะครับพอมาจากการแต่งตั้งโดยคนคนนั้นก็จะต้องสนับสนุนคนคนนั้นให้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าอันนี้คือเรื่องราวที่ ประชาชนหรือว่าในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือแม้แต่กลุ่มปลดแอกเองเนี่ยก็ได้มีการเสนอให้มีการปิดสวิตช์สวและก็เป็นประเด็นในเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นการเปิดเกมที่สนุกสนานแล้วก็น่าสนใจในส่วนของในสภาสนุกสนานในแง่มุมแล้วก็แนวคิดของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเองได้เห็นในการทำงานในการเสนอนะครับด้านต่างๆแง่มุมต่างๆของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทีนี้ประเทศไทยจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกับเรื่องราวข่าวสารสาระดีๆแบบนี้ไม่รู้ว่าเกมการเมืองในเรื่องของการปิดสวิตช์สวจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จการยุบสภาจะต้องเกิดขึ้นในอนาคต อินชาอัลลอฮ์นะครับก็เรื่องราวต่างๆเหล่านี้คงไม่ไกลเกินเอื้อมจากเราเพราะว่าเรื่องของการเมืองมันก็นำไปสู่เรื่องราวของเศรษฐกิจการไปทำงานของเราในทุกๆวันรถต้องติดมีที่ชุมนุมตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเราเองก็จะต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางเหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นรู้เรื่องราวข่าวสารเอาไว้เพื่อพัฒนา และต่อยอดแนวความคิดเหล่านั้นทำให้เราออกห่างไกลจากสิ่งไม่ดีทำให้เราออกห่างไกลจากความชั่วร้ายทำให้เราออกห่างไกลจากความผิดบาปแล้วสิ่งเหล่านั้นกลับมาสู่เรื่องราวของการใช้ชีวิตในรูปแบบของครรลองตามวิถีของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ต้องอย่าซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับพี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรายการครูต้นคุยข่าวนะครับก็สำหรับวันนี้คงต้องขอจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของมูลนิธิรอฟฮาน